รู้สึกภูมิใจมากครับ เพราะว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของ สังคมนะแล้วก็งานที่เราทำก็ได้ กลับไปคืนสู่สังคมจริงๆครับ เรารับมาแล้วก็นำสิ่งของพวกนี้ไปเปลี่ยนเป็นค่าเทอมแล้วก็ไปส่งเสริมในเด็กที่ด้อยโอกาสนะครับ บางคนก็ขาดโอกาส เราก็ได้เติมเต็มสิ่งนี้ให้กับน้องๆครับ
รู้สึกดีครับที่ได้มีส่วนร่วมได้ช่วยเหลือสังคมนะครับ ได้ช่วยเหลือเด็กๆที่ขาดโอกาสในสังคมครับ รู้สึกมีคุณค่ารู้สึกตัวเอง เป็นส่วนสำคัญที่ได้ช่วยเด็กๆที่ขาดโอกาสในสังคมครับ
ภูมิใจในโครงการเหลือขอที่ช่วยน้องๆช่วยเหลือชุมชนต่างๆในของสิ่งที่น้องๆบริจาคมาครับผม